สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Oracle Tarot นะคะ วันนี้นะคะจะมาเล่น Pick a Card กันกับหัวข้อ ตัวคุณในอีก 3 เดือนข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะ ยังไม่มีอะไรมาให้เลือกใช่ไหม วันนี้มีลูกเต๋า 3 ลูก เดี๋ยวจะทำการทอยลูกเต๋านะคะ อ่ะ โอเค ในเมื่อออกมาแบบนี้ ลูกเต๋าลูกแรก ก็คือสีเหลืองนะคะ ลูกที่2ก็คือสีขาว และลูกสุดท้ายก็คือสีแดง เลือก ลูกที่ชอบเลือกลูกที่ใช่ แล้วก็ไปฟังคำทำนายได้เลยนะคะ เลือกได้หรือยัง ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มฟังกองที่1ได้เลยนะคะ โอเค กองที่1ลูกเต๋าสีเหลืองนะคะ ลูกเต๋าสีเหลือง แล้วผู้อ่านก็ทอยลูกเต๋าออกมาได้เป็นเลข6 ตัวคุณอาจจะมีความเกี่ยวข้อง อะไรกับเลข6ก็ได้ อาจจะเป็นวันเกิด เวลาเกิด หรือเลขบ้านเลขที่ หรือว่าโทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์อะไรแบบนี้ที่เกี่ยวข้องกับเลข6 หรืออาจจะหมายถึงเดือน6ก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกัน ว่าในอีก3เดือนข้างหน้าเนี่ย ตัวคุณจะเป็นยังไง ว้าว Hope and Happiness อือหือ Blessing โอเค ตัวคุณในอีก3เดือนข้างหน้า ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วคุณก็จะมีความสุขมากๆ enjoy มากๆ ดูหน้าสิฟินไหม หน้าฟินมากๆ คุณมีความสุขนะคะ Hope and Happiness คุณหวังอะไรไว้ มีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูงมาก แล้วยังมี blessing มาอีก ก็คือมันเหมือนกับว่าคุณได้รับพรอันประเสริฐอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะไปขอพร ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลืออะไรคุณไว้ คุณจะได้รับสิ่งนั้น นะคะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งนั้น ดีจังเลย เหมือนกับว่าในอีก3เดือนข้างหน้าเนี่ย ดวงเปิดเนาะ เป็นช่วงเวลาของคุณ เหมือนคนที่ ได้รับพรอยู่ตลอดเวลา Devil นี่ไง อะไรที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณอยากจะได้ สิ่งที่คุณต้องการมากๆ เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีโอกาสจะสมหวังมากๆเลย มีโอกาสจะสมหวังดังปรารถนานะ Two of Cups ก็มา เรื่องความรักไม่แพ้เรื่องใดๆเลยนะคะ ในเรื่องของความรักมาเต็มมากๆ สุขสมหวังแน่นอน ถ้าคุณมีใครที่คบหาอยู่ในตอนนี้ ในอีก3เดือนข้างหน้า มีความแบบว่าความรักแบบ เบ่งบาน สมบูรณ์ มีความสุข แฮปปี้ดี หวานฉ่ำนะคะ หรือถ้าใครที่กำลังคบคบคุยคุยแบบดิวดิวกับใครอยู่ ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน มีโอกาสจะชัดเจนนะคะ มีโอกาสที่จะได้ รักกันแบบหวานชื่น หรือคนที่ยังโสดอยู่ ยังไม่มีใครก็มีโอกาสได้พบคนถูกใจ ได้พบคู่ มีแรงดึงดูดเข้าหากัน อาจจะเป็นคนที่คุณเคยขอเอาไว้ บางคน คนโสดบางคนไปอธิษฐานขอคู่มา แล้วก็บอกสเปค อย่างนั้นอย่างนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อยากได้แบบนั้นแบบนี้ คุณก็จะได้ Two of Pentacles โอ้โห Ace of Cups มาแรงมากๆในเรื่องของความรัก แล้วจะบอกว่า เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณด้วย เขาเป็นคู่ของคุณ เป็นคู่แบบ คู่แท้ๆเลยเนี่ยแหละ เป็นคู่จริงๆเลย แล้วก็เป็นคนที่คุณไปขอเอาไว้ด้วย คือถ้าบางคนไปขอเอาไว้นะคะ ก็คนนี้แหละ คนที่คุณไปขอไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาส่งมาให้คุณแล้ว มีความเป็นคู่ มีความเป็น Two of Pentacles รับรองว่าถ้าได้เจอกัน ได้อยู่ด้วยกัน ได้รักกันแล้ว ไม่แยกจากกันหรอก คุณกับเขาได้ลงเอยกัน ได้อยู่ด้วยกันกันแบบยาวๆ แล้วแบบ เห็นไหม คือ <laughs> energy เนื้อคู่สูงมากอะ ได้เริ่มต้นใหม่ คนโสดเจอแน่นอน คนโสด3 เดือนนี้คุณเจอแน่นอน ถ้าใครบอกว่ายังไม่เจอ เจอแน่ๆ หรือถ้าใครที่เจอแล้วในตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว ไม่ใช่คนที่ความสัมพันธ์ที่เป็น toxic นะคะ ถ้า toxic อาจจะไม่ใช่ คุณอาจจะต้อง move on คุณอาจจะต้องตัดคนที่ทำให้คุณเสียใจ คนที่ไม่รักจริง คนที่ ไม่เห็นคุณค่าของคุณตัดออกไป แล้วคุณจะเจอรักใหม่ ที่สดใสฉายไลกว่าเดิม Seven of Pentacles ใครบางคน อาจจะแบบว่า อธิษฐานขอมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้สักที เดี๋ยวอีก3 เดือนจะเห็นผลแล้วนะคะ สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนา บางคนแบบว่า รอจนท้อ รอจนเหนื่อย รอจนอ่อนใจ จนบางครั้งแบบ หลงลืมไปแล้ว หรือว่าทิ้งมันเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบใส่ใจอะไรมากมาย อยู่ๆจะมาก็มาเฉยเลย อาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้ หรือเรื่องอื่นก็ได้ สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนา แล้วคุณแบบ ยังไม่สำเร็จสักทีอ่ะ ยังไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นสักทีอ่ะ แล้วคุณก็เหมือนแบบว่า ไม่ได้อะไรกับมันละ ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้แล้วนะ ก็ยังอยากได้อยู่ แต่ก็คือ คิดอยากได้ พยายามแล้ว แล้วก็อ่ะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไป แล้วในที่สุด มันก็บังเกิดผลแล้ว ใน3 เดือนนี้แหละนะคะ ใน3 เดือนข้างหน้านี้แหละ ดีไม่ดีอาจจะมาเร็วกว่านั้นนะ อาจจะเป็นเดือน6ก็ได้นะ เดือนมิถุนายนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อ่ะ ลองดูนะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่1แล้วนะคะ กองที่1ก็ฟินๆกันไปเนาะ อ่ะ ไปต่อกับกองที่2เลยดีกว่า กองที่2นะคะ เป็นลูกเต๋าสีขาว แล้วก็ ผู้อ่านทอยออกมาได้เป็น เลข5 เลข5อาจจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณสักอย่างหนึ่ง วันที่5 เดือนที่5 อาจจะเป็นวันเกิดหรือพ.ศ.หรือว่าเวลาเกิด หรือหมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขบ้านเลขที่ อะไรแบบนี้ก็ได้ คุณอาจจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเลข5สักอย่าง ตัวคุณในอีก3 เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไง Fresh Approach ดูเหมือนมีความมุ่งหวังอะไรบางอย่างอยู่นะคะ Awareness ดูเหมือนผู้หญิงคนนี้เขามีความหวังหรือความปรารถนาอะไรบางอย่างอยู่ในใจ มีความต้องการอะไรบางอย่างอยู่ Fresh Approach เข้าใกล้แล้วนะคะ เหมือนกำลังเข้าใกล้บางสิ่งบางอย่าง เข้าใกล้ความสำเร็จ เข้าใกล้ความสดใส Awareness ตื่นรู้ ตื่นรู้ในเรื่องอะไรเอ่ย ไหนมาดูซิ ว้าว Ace of Cups Queen of Cups Death Queen of Pentacles โอ้โห King of Pentacles โห กองนี้นะ คุณขา King of Pentacles กับ Queen of Pentacles มันเหมือนจะโดดเด่นในเรื่องของความรักอีกแล้วอ่ะ กองที่สอง แต่อย่างนี้นะ ว่ารู้สึกว่ามันจะมีการได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ แต่ก่อนจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่อ่ะ มันเหมือนกับว่าคุณจะต้องจบความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดี คาราคาซังมานานแล้วอะไรแบบเนี้ย ในอีก3 เดือนข้างหน้า คุณจะตัดสินใจได้ คุณจะ move on awareness ผู้อ่านรู้แล้วหมายถึงอะไร จะตื่นรู้ในเรื่องอะไร มันเหมือนกับว่า คุณรู้แล้วว่าอะไรที่ไม่ดีกับคุณ อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตคุณ อะไรที่อยู่ในชีวิตคุณแล้ว มันทำให้คุณหม่นหมอง ไม่มีความสุข ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความลำบากใจ มีแต่ความอึดอัด แล้วคุณจะตัดจบ พอคุณจบ มันเหมือนคุณโล่งสบาย โล่งสบาย เพราะคุณอึดอัดมานานแล้ว แต่คุณพยายาม คุณก่อนหน้านี้คุณอาจจะหลอกตัวเอง พยายามฝืน พยายามทน พยายามที่จะไปต่อให้ได้ แล้วไง สุดท้ายมันไปต่อไม่ได้ มันเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณอาจจะคิดว่า ถ้าเราทำดีกับเขา สักวันหนึ่งเขาจะหันมารักเรา เขาจะหันมาใส่ใจ หันมาดูแลเรา เห็นคุณค่าของเรามากขึ้น แต่เปล่าเลย เขาไม่รู้สึก เขาคิดไม่ได้ แต่กลายเป็นตัวคุณต่างหากที่คิดได้ คุณจะเริ่มเห็นอะไรได้ชัดเจน ว่าต่อให้คุณทำดีแค่ไหน พยายามทำอะไรเพื่อใคร เขาคนนั้นแค่ไหน คนไม่รักทำยังไงมันก็ไม่รัก เสร็จปุ๊บ พอคุณตระหนักรู้ คุณตัดสินใจได้ คุณตัดจบ ตัดจบแล้วยังไง คุณก็มาเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณมีความสุขละ คุณจะมีความสุข แล้วคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ คนที่ใช่ มีโอกาสได้เริ่มความรักใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ และเป็นความสัมพันธ์ที่ดี เป็นคนที่ใช่ เป็นคู่ของคุณ ความเป็นคู่ก็เกิดขึ้นมา Queen of Pentacles แล้วก็ King of Pentacles เป็นคู่กัน แต่เห็นอะไรไหม ยังหันหลังให้กันอยู่นะ หมายความว่าอะไร เพราะตอนนี้คุณยังไม่ได้ออกจากความสัมพันธ์นี้ไง คุณยังไม่ได้ออกจากจุดจุดนี้ไง คุณยังไม่จบไง แต่ถ้าคุณจบแล้ว คุณรู้ตัวแล้ว คุณตื่นแล้ว เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน คุณออกมาเริ่มต้นใหม่ของคุณละ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบนี้ คิงกับควีนจะต้องได้อยู่ด้วยกัน ต้องหันหน้าเข้าหากัน แต่ตอนนี้คุณกับเขาอาจจะเจอกันแล้วก็ได้นะ คุณอาจจะเจอคนใหม่คนนี้แล้วก็ได้ แต่อาจจะแบบยังสวนทางกันไปสวนทางกันมา เหมือนผู้หญิงเลี้ยวซ้ายผู้ชายเลี้ยวขวา มาเจอกันแต่ก็แบบแยกกันอยู่ดีอะไรแบบเนี้ย แต่ในอีก3 เดือน อะไรอะไรมันก็จะเข้าที่เข้าทางขึ้น คุณอาจจะเพิ่งเจอเขาก็ได้นะในอีก3 เดือน ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้จบความสัมพันธ์อะไรไปกับความรักที่เป็น toxic ของคุณอะ แต่ในอีก3 เดือนหน้าคุณอาจจะเพิ่งแบบว่าตัดสินใจ move on ได้ หรือตัดจบได้ แล้ว คุณก็อาจจะมีโอกาสได้เจอกับเขาคนนั้น คนที่ใช่จริงๆของคุณ คนที่จะมาเป็นรักใหม่รักแท้ของคุณ เพียงแต่ว่า อาจจะยังไม่ได้แบบว่าลงเอยหรือสานสัมพันธ์กัน อาจจะเพิ่งได้เจอกัน แต่เห็นไหมยังหันหลังให้กันอยู่ อาจจะยังไม่ได้พูดคุยหรือทำความรู้จักอะไรกันมากมายนัก อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มันจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามา เกี่ยวข้อง แล้วก็เหมือนกับว่าคุณเนี่ยจะเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น คุณจะรู้ตัวว่าคุณเนี่ย ก็ไม่ธรรมดา คุณจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกคุณ หรือว่าทำลายความรู้สึกของคุณ เพราะคุณจะรักตัวเองมากขึ้น คุณจะเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อคุณอยู่ในจุดนั้น คุณจะสามารถ move on ได้ คุณจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณอีกแล้ว อะไรแบบนี้ พอคุณคิดได้แบบนี้ คุณเปลี่ยนทัศนคติ คุณเปลี่ยน mindset ของคุณใหม่ คุณเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม ที่แบบว่ารักตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น คุณก็พร้อมที่จะเปิดรับอะไรใหม่ๆ และเป็นสิ่งที่ดีๆกับตัวคุณเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่2แล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อกับกองสุดท้ายกองที่3กันเลย แป๊บหนึ่งนะคะ ขอดื่มน้ำก่อน กองที่3นะคะ แล้วก็ทอยได้เป็นเลข3ด้วย ทอยลูกเต๋าออกมาเป็นเลข3นะ คุณอาจจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเลข3ก็ได้ อาจจะเป็นวันเกิด หรือเดือนเกิด เกิดในเดือนมีนาไหม หรือว่า อาจจะเป็นบ้านเลขที่หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ เวลาเกิดอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้มาดูกันว่าในอีก3เดือนข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ตัวคุณในอีก3เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไง Inner Truth ว้าว Positivity ดูสดใสนะคะ ดูร่าเริง ดูมีความสุขจังเลยในอีก3เดือนข้างหน้า Devil King of Swords Ace of Cups เดี๋ยวนะ Ace of Cups จะออกมาทุกกองแบบนี้ไม่ได้ วันนี้ Ace of Cups ขายดีมาก Energy ของพวกคุณ ดึงดูด Ace of Cups พวกคุณทุกคนทั้ง3กองเลย Tower Six of Cups ทำไมมันหนีไม่พ้นเรื่องรักๆใคร่ๆเลยทั้ง3กอง Tower โอเค อันนี้เป็นไพ่ขยาย Tower นะคะ ก็อย่างนี้สำหรับกองที่3อ่ะ ในเมื่อมาทางนี้ก็อ่านทางนี้แหละ มาในเรื่องของความรักนะคะ ในอีก3เดือนข้างหน้าเนี่ย คนเก่าๆของคุณ มีโอกาสจะกลับเข้ามา เริ่มต้นใหม่ ขอโอกาสใหม่ ขอโอกาสในความสัมพันธ์อาจเข้ามาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว แบบบางคนหายไปนานหายไปเป็นชาติหายไปเป็นปีอะไรอย่างเงี้ย อยู่ๆกลับเข้ามาเฉยเลย กลับเข้ามาพร้อมกับ มาขอโอกาส มาขอโอกาสในความสัมพันธ์ ขอกลับมาเริ่มต้นใหม่ และคนคนนี้อ่ะจะต้องเป็นคนที่ คุณยังมีความรู้สึกอยู่แหละ เป็นคนที่คุณยังมีความรู้สึกกับเขาอยู่ ยังมีความรู้สึกแบบ ยังตัดไม่ขาดอ่ะ ยังตัดไม่ขาด แล้วคุณจะต้องใช้ความคิด คิดมากมายว่า จะยังไงดีในความสัมพันธ์นี้ แต่ผู้อ่านมองว่ามีแนวโน้มมีทิศทางที่จะได้ return นะ เพราะว่าความจริงในใจของคุณ คุณเอง คุณรู้ตัวอยู่แล้ว คุณอาจจะพยายามบอกว่า ฉัน move on ได้แล้ว ฉันจะเลือกคนใหม่ ฉันจะไปหาคนใหม่ แต่ลองดูนะ เดี๋ยวพอเขากลับมา คุณอาจจะใจอ่อน คุณอาจจะใจอ่อนก็ได้ แล้วสุดท้ายอ่ะ คุณก็จะเลือก ตัดสินใจ ทำตามเสียงหัวใจคุณเรียกร้อง และการตัดสินใจของคุณ ก็จะทำให้คุณมีความสุข ไม่ว่าทางเลือกของคุณที่คุณเลือกอ่ะ มันคือทางไหน คุณจะให้โอกาสคนเก่าไหม หรือคุณจะ move on ต่อไป คุณจะไปหาคนใหม่ ไม่ว่าเลือกทางไหน ทางนั้นดีสำหรับคุณ เมื่อคุณตัดสินใจได้แล้วอ่ะ ทางที่คุณตัดสินใจอ่ะ ดีกับคุณนะคะ คุณจะเลือกได้ถูกต้อง หมายความว่ายังไง เช่น หมายความว่าสมมุติคุณเลือกที่จะกลับไปคืนดีกับคนเก่า ก็หมายความว่าคุณเลือกถูกแล้ว เพราะคนเก่าที่กลับเข้ามาในคราวนี้จะเป็นรักครั้งใหม่ของคุณ แล้วเขากลับมาดี กลับมาทำตัวดีๆ กลับมามอบความรักให้คุณอย่างเต็มที่ แล้วก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัว พร้อมที่จะเริ่มต้นความรักใหม่ เป็นความรักครั้งใหม่ที่สดใสกว่าเดิมอะไรแบบเนี้ย แล้วทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณแฮปปี้ หรือสอง ถ้าคุณตัดสินใจจะไม่เลือก คุณคิดทบทวนดีแล้ว ความรู้สึกในใจของคุณ คุณรู้สึกว่า หมดรักไปแล้วอ่ะ คุณไม่ต้องการแล้ว คุณไม่อยากได้แล้ว คุณอยากได้คนใหม่ คุณไม่เอาคนเก่า คุณเลือกทางนี้ คุณเลือกที่จะไม่ให้โอกาสคนเก่า แล้วคุณก็มองหาคนใหม่ คุณก็จะ ตัดสินใจถูก ก็จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องสำหรับคุณ แล้วคุณก็จะได้เจอคนใหม่ที่ถูกใจคุณ และทำให้คุณมีความสุข แฮปปี้กว่าเดิม แบบเนี้ย ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน ทางนั้นคือทางที่ถูกสำหรับคุณ แต่ก่อนที่คุณจะเลือกได้อะผู้อ่านรู้สึกว่าคุณก็คิดหนักอยู่เหมือนกัน คิดเยอะอยู่เหมือนกัน ทบทวนไปทบทวนมาเนี่ย แล้วก็แบบเห็นไหม ทางมันมีหลายทางเหลือเกิน คุณจะไปทางไหนดี ทางนี้ก็สวย ทางนั้นก็ดี ทางนี้ก็ชอบ ทางนี้ก็น่าลองอะไรแบบเนี้ย แต่ความรู้สึกในใจของคุณอะจริงๆแล้วอะเมื่อคุณทบทวนอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว แล้วคุณตัดสินใจได้ปุ๊บ นั่นแหละคือทางที่ถูกต้อง ที่คุณควรจะเลือก แล้วมันจะนำพาความสุขมาให้คุณ สิ่งดีๆมาให้คุณ แล้วทำให้คุณแฮปปี้ นะคะ โอเค ก็ ยินดีด้วยทั้ง3กองนะคะ รู้สึกว่าจะดีทั้งนั้นเลยนะ ในอีก3เดือนข้างหน้า อ่ะ ก็ จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับกองที่3แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ